รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Family Center รายการที่มาพร้อมกับคำแนะนำเทคนิคต่างๆ และวิธีการรับมือที่อาจจะเกิดขึ้นกับลูกๆของเราได้นะคะ และในวันนี้ค่ะ เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อเรื่อง เลี้ยงลูกอย่างไรให้เป็นเด็กที่มีความอดทนและไม่เอาแต่ใจ ลูกไม่มีความอดทน เอาแต่ใจนับเป็นปัญหาที่น่าปวดใจของคุณพ่อคุณแม่ เมื่อเจ้าตัวน้อยของเรายิ่งโต ยิ่งดื้อยิ่งเอาแต่ใจ ปัญหาเหล่านี้จะแก้ไขอย่างไร วันนี้เรามาหาคำตอบไปพร้อมกันกับ คุณเซฟ รัชตะถนอมกิติ นักจิตวิทยาพัฒนาการ สวัสดีค่ะคุณเซฟ
สวัสดีครับ
หญิงต้องถามกันก่อนเลยค่ะว่า ความอดทนคืออะไรคะ
ความอดทนจริงๆมันเป็นคำที่เรามักจะได้ยินกันบ่อยๆเนาะจริงๆความอดทนถ้าพูดกันง่ายๆก็คือการไม่ย่อท้อเวลาที่เราเจออุปสรรค
ค่ะ อืม
การที่เราไม่ย่อท้อมันต้องอาศัยความพยายามและการต่อสู้กับปัญหาด้วยเนาะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่มีคุณสมบัติของความอดทนเนี่ยมักจะเป็นคนที่มีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตค่อนข้างสูง
ค่ะ
เพราะเขาจะไม่ค่อยยอมแพ้กับสิ่งต่างๆหรือปัญหาต่างๆที่เข้ามาท้าทายเขา
ค่ะ แล้วเราจะมีวิธีการฝึกความอดทนกับลูกๆของเราอย่างไรได้บ้างคะคุณเซฟ
แน่นอนครับจริงๆมันเป็นทักษะที่ค่อนข้างสำคัญเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องฝึกลูกให้แข็งแรงตั้งแต่เด็กๆนะครับเอาวันนี้เรามีมาฝากด้วยกัน3ข้อแล้วกันนะครับ
ค่ะ ข้อแรกค่ะคุณเซฟ
ข้อแรกเลยก็คือรู้จักพยายามและรอคอย
อืม
จริงๆความอดทนเนี่ยมันไม่ได้มาแค่ตัวเดียวเนาะมันอาจจะเป็นคำคำเดียวที่มันรวมกับคำหลายๆคำอยู่แต่ถ้าเราลองแยกออกมาครับมันจะมีความอดทนความพยายามและการรอคอยเนาะเพราะบางจังหวะเราต้องใช้ความพยายามแต่บางจังหวะเราก็ต้องหยุดที่เพื่อที่จะรอคอยผลเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับทั้งสองอย่างต้องการการฝึกฝนเหมือนกันอย่างเช่นความพยายามเนี่ยเราต้องเทรนการฝึกให้เหมาะสมอย่างเช่นเราต้องค่อยๆเริ่มจากสิ่งที่มันง่ายๆแล้วก็ยากขึ้นเรื่อยๆยากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับไม่ใช่ว่าโอ้โฮลูกไม่เคยทำสิ่งเหล่านี้เลยแล้วอยู่ดีทำยากๆไปเลยอย่างเงี้ยครับเช่น
อืม อืม
สมมุติเป็นคณิตศาสตร์เนี่ยครับเราก็ต้องบวกเลขจาก1หลักก่อนแล้วไป2หลักแล้วไป3หลักใช่ไหมครับถ้าเด็กไม่เคยบวก1หลักเลยอยู่ดีมาบวก2หลักเลยอย่างเงี้ยโอ้ลูกฉันเก่งมั่นใจกลายเป็นว่าอ้าวเด็กทำไม่ได้พอเด็กทำไม่ได้กลายเป็นว่าแทนที่จะฝึกทักษะความพยายามกลายเป็นว่าเด็กจะรู้สึกว่าอ้าวสรุปฉันไม่เก่งเหรอฉันไม่ดีเหรอ
รู้สึกมีปมด้อยอย่างงี้เปล่าคะ
รู้สึก fail รู้สึกผิดหวังครับเขาอาจจะกลัว
อืมๆ
การทำโจทย์คณิตศาสตร์ไปเลยก็ได้นะเพราะฉะนั้นสำคัญเหมือนกันการที่พ่อแม่เนี่ยต้องค่อยๆดูว่าเราควรจะเริ่มใน
ค่ะ ค่ะ
step ที่มันง่ายๆแล้วไล่ขึ้นไปยากๆแบบไหนเพราะผมรู้สึกว่าเด็กแต่ละคนมีจุดอ่อนจุดแข็งไม่เหมือนกันบางคนอาจจะเก่งทางด้านคณิตตัวเลขก็ได้หรือบางคนอาจจะเก่งทางด้านศิลปะก็ได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเด็กวัยเดียวกันเนี่ยครับความยากง่ายของแต่ละคนก็อาจจะไม่เท่ากันก็ได้พ่อแม่อาจจะต้องค่อยๆพิจารณาเนาะ และอีกอันหนึ่งคือการรอคอย
อืม ค่ะ
อันนี้สำคัญเหมือนกันครับการรอคอยเนี่ยการฝึกลูกให้รอคอยอะเราอาจจะต้องไม่ให้รางวัลลูกง่ายๆหลายๆบ้านแบบใช้วิธีการให้รางวัลเนาะเพื่อเป็นแรงจูงใจให้ลูกอยากทำแต่หลายๆครั้งอะครับถ้าเราให้รางวัลง่ายจนเกินไป
อืม ค่ะ ค่ะ
เด็กจะรู้สึกว่าเด็กไม่ต้องใช้วิธีการพยายามหรือรอคอยอะไรเลย
ค่ะ
แต่ถ้าสมมุติเราให้ในสิ่งที่มันเหมาะสม เช่นถ้าลูกอยากได้ของเล่นอย่างเงี้ยครับลูกอาจจะต้องมีความพยายามที่จะทำมีความตั้งใจมีวินัยและสามารถควบคุมตัวเองได้ เราถึงจะให้รางวัล เนาะ
อืม
ถ้าสมมุติโดยปกติแล้วอะครับถ้าพ่อแม่อาจจะพอสังเกตได้อยู่แล้วแหละว่าสิ่งที่พ่อแม่ให้ทำหรือสิ่งที่ลูกต้องทำสิ่งเนี้ยมันยากหรือมันง่ายสำหรับเขาเราจะสังเกตได้อยู่แล้วว่าเขาใช้ความพยายามมากพอหรือยังจนเขาควรจะได้สิ่งนี้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราให้ของรางวัลไม่พร่ำเพรื่อครับมันจะกลายเป็นประโยชน์มากกว่า
อืม
ต่อไปข้อ2เนาะการมีเป้าหมายอันนี้สำคัญเหมือนกันบางทีเราถ้าเราไม่มีเป้าหมายเราไม่รู้จะอดทนหรือพยายามไปเพื่ออะไรอะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยบางทีเด็กเขาเล็กจนเกินไปที่เขาไม่เข้าใจคำว่าเป้าหมายคืออะไร
อืม
พ่อแม่อาจจะต้องเข้าไปช่วยให้ลูกค้นหาเป้าหมายก่อนเพื่อให้เขารู้ว่าเขาจะพยายามทำสิ่งนี้หรืออดทนทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไรเนาะถ้าสมมุติมันทำไปเรื่อยๆโดยไม่ได้มีจุดหมายอะครับบางทีเด็กก็ไม่เข้าใจว่าเขาจะต้องพยายามไปเพื่ออะไรเนาะเพราะฉะนั้นแต่ละช่วงวัยเนี้ยมันก็จะมีเป้าหมายที่ต่างกันด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นถ้าเป็นอนุบาลช่วงวัยอนุบาลเป็นช่วงที่ความต้องการไม่ซับซ้อนมากที่สุดคือของเล่น
อา ค่ะ ค่ะ
เนาะของเล่นคำชมแค่นี้เองเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติอันนี้คือเป้าหมายของลูกเนาะอาจจะต้องดูว่าทำยังไงล่ะเขาถึงจะได้ เขาจะต้องพยายามยังไงอดทนยังไงหรือรอคอยยังไงให้เขาไปถึงจุดที่เขาเป็นเด็กดีแล้วได้ของเล่นได้คำชมนะครับถ้าโตขึ้นมาหน่อยประถมวัยรุ่นอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นช่วงที่เด็กๆพยายามค้นหาอัตลักษณ์ของตัวเองแล้วฉันต้องการอะไรฉันอยากเป็นอะไรหลายๆครั้งเขาก็จะเลียนแบบจากดารานักร้องหรือ
อืม ค่ะ อา
idol ที่เขาชื่นชอบเนาะเป็นเหมือน role model ทำให้เขารู้ว่าอ๋อเขาอยากเป็นตามสิ่งเนี้ย
อืม
เขาจะได้รู้ว่าเขาจะต้องทำยังไงเพื่อให้เขาไปถึงจุดนั้นเช่นถ้าเขาอยากเป็นดารานักร้องอย่างเงี้ยครับเขาอาจจะต้องเรียนอะไรที่มันเชื่อมโยงไปในทักษะที่ต้องการนะหรือถ้าเขาอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์เงี้ยเขาก็จะได้รู้ว่าอ๋อเขาจะต้องเรียนอะไรเพื่อที่เขาจะไปเป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยครับมันคือการเซตเป้าหมายแล้วเมื่อเขารู้ว่าเขาต้องการอะไรเขาจะมีความอดทนหรือมีความพยายามที่จะไปถึงจุดนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะครับเพราะว่าเขาจะอยากจะมีอนาคตในรูปแบบนั้นๆ
อืม
ใช่ครับแล้วก็เป้าหมายอะครับ มันจะช่วยให้เรามีความมุ่งมั่นพยายามถ้าไม่มีมันจะยากมากเลยที่เราจะเข็นเด็กให้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะถ้าสมมุติเขาไม่รู้ว่าเขาอยากเป็นอะไรเขาต้องการอะไรเขาอยากทำอะไร
อืม ค่ะ
ถ้าเราไปแบบทำการบ้านสิทำไมไม่ทำทำอันนู้นสิทำอันนี้สิมันก็จะกลายเป็นว่าเขาไม่รู้เขาจะทำไปเพื่ออะไรอะครับเพราะเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาทำอยู่อะมันทำให้เขาได้อะไร
ค่ะ ค่ะ
หรือเป้าหมายในชีวิตอยากทำอะไรมันก็ทำให้เขาไม่มีแรงบันดาลใจ อันนี้คือความสำคัญของเป้าหมายเนอะส่วนข้อสุดท้าย
ค่ะ
คือกำลังใจ
อืม
อันนี้สำคัญเหมือนกันเป็นคำง่ายๆเนอะผมว่าทุกคนน่ะต้องการทั้งนั้นแหละ คือทุกคนน่ะครับเวลาที่ใช้ความอดทนหรือใช้ความพยายามอะครับมันจะมีจังหวะอยู่แล้วแหละที่มีช่วงที่เราแข็งแรงเนอะแล้วมีช่วงที่เราอ่อนแอเนอะทุกคนต้องการกำลังใจในช่วงที่รู้สึกอ่อนแอท้อแท้หรือสิ้นหวังนะครับแต่สิ่งสำคัญมากๆเลยพ่อแม่ต้องแยกให้ออกว่าณตอนนั้นน่ะลูกอยากได้กำลังใจหรืออยากได้คำแนะนำ
ค่ะ ค่ะ อืม
อันนี้สำคัญมากเลยพ่อแม่ต้องคอยสังเกตนะครับ
ค่ะ
ถ้าเขาอยากได้แค่กำลังใจแล้วเราพยายามไปสั่งสอนเขา เขาจะรู้สึกไม่โอเคแหละ
แต่อันนี้ต้องบอกว่าเป็นธรรมชาติของคนเป็นพ่อเป็นแม่
อืมเข้าใจ
คือนอกจากอยากจะให้กำลังใจลูกแล้วเนี่ยก็อยากจะ ขอดิฉันได้พูดนิดหนึ่ง
ช่วยแก้ปัญหาอยากจะช่วยลูกแก้ปัญหา
ใช่
เออแต่บางครั้งเรายังไม่ได้ถามลูกเลยว่าลูกอยากให้ช่วยหรือเปล่า
ใช่คือบางทีเรามองข้ามจุดนั้นไป
เรามองข้ามจุดนั้นไปจริงๆลูกอาจจะแค่ต้องการกำลังใจเพื่อให้เขามีแรงที่จะแก้ปัญหาก็ได้เนาะ
ค่ะ
ผมรู้สึกว่าการที่พ่อแม่เปิดโอกาสให้ลูกลองแก้ปัญหาด้วยตัวเองอะครับอันเนี้ยสำคัญนะ
ค่ะ
พ่อแม่หลายคนเข้าใจแหละมันคือความหวังดีที่เราแบบพยายามจะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเรารู้ว่ามันยากสำหรับเขาเราไม่อยากให้เขาลำบากเนาะ
ค่ะ
เราก็เลยอ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเราช่วยเองเดี๋ยวเราช่วยลำบากให้เองเงี้ยเขาจะได้สบาย
ค่ะ
พ่อแม่ทุกคนอยากให้ลูกสบายเนาะเพราะฉะนั้น มักจะยื่นมือเข้าไปช่วยเนาะแต่อันเนี้ยอาจจะต้องค่อยๆดูว่าถ้าเขาต้องการกำลังใจก็ให้แค่กำลังใจจริงๆกำลังใจเป็นสิ่งที่ให้ได้ไม่ยากเนาะจริงๆถ้าเราแค่พูดอะครับมีตั้งหลายคำเช่นแบบถ้าเราเห็นว่าเขาเหนื่อย เหนื่อยอยู่เราอาจจะเดินเข้าไปแล้วแบบเออพ่อรู้นะว่ามันเหนื่อยอดทนหน่อยนะเดี๋ยวเสร็จนี่ก็สบายแล้ว
ค่ะ
หรือ รู้นะว่ามันยากถ้าต้องการความช่วยเหลือบอกนะพ่ออยู่ตรงนี้
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับจริงๆแค่นี้ก็ได้จริงๆผมรู้สึกว่าเราควรจะเริ่มด้วยแบบนี้ด้วยซ้ำถ้าเขาอยากได้คำแนะนำส่วนใหญ่เขาจะถามเราเองเมื่อเขารู้สึกว่าเราเข้าใจเขานะมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีเขาจะเดินมาถามเราอะครับ
อืม อืม ค่ะ
เขามักจะถามคนที่เขารู้สึกว่า เข้าใจเขาจริงๆ
ค่ะคือบางทีคำพูดเล็กๆน้อยๆของคุณพ่อคุณแม่เนี่ย ลูกก็รู้สึกดีแล้วเนาะ
ใช่จริงๆมันสำคัญนะครับ
อา
มันเป็นเรื่องเล็กๆอะแต่มันส่วนใหญ่คนเรามีปัญหาจากเรื่องเล็กๆทั้งนั้นแหละ
อาจริงค่ะ
เนาะแต่ถ้าสมมุติเราทำเรื่องเล็กๆที่ดีอะครับดีไปเรื่อยๆเล็กๆๆๆๆมันก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ถูกไหมแต่ถ้าเราทำเรา <coughs> มองข้ามเรื่องเล็กๆไปเรื่อยๆครับวันหนึ่งมันก็จะกลายเป็นปัญหาใหญ่เหมือนกัน
อืม
อืมใช่ครับอันนี้ก็เป็น part แรกเนาะเป็น part ของความอดทนอา
อืม ทีนี้ต้องถามคุณเซฟต่อค่ะ ถ้าลูกของเราเนี่ยมีพฤติกรรมการเอาแต่ใจเนี่ยค่ะ ก็ต้องถามต่อว่าแล้วพฤติกรรมการเอาแต่ใจเกิดจากอะไรคะ
อืม จริงๆการเอาแต่ใจครับมันเกิดจากความรู้สึกอยากเนาะอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากทำนู่นอยากทำนี่อยากเป็นนู่นอยากเป็นนี่เนาะจริงๆพฤติกรรมการเอาแต่ใจอะครับเด็กจะสามารถดีลมันได้ดีถ้าสมมุติเขารู้สึกว่าสามารถจัดการกับความรู้สึกผิดหวังได้
อื
อืมแต่
มเชื่อมโยงกันนะ
ใช่แต่เขาจะถ้าเขาจัดการมันไม่ได้ครับเขาก็จะแสดงความรู้สึกแบบนั้นอ้าวอยากได้แต่ไม่ได้ฉันทำยังไงดีฉันวี้ดฉันเหวี่ยงฉันโกรธฉันดิ้นอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเขาสามารถจัดการกับความรู้สึกผิดหวังที่มันเกิดขึ้นกับเขาได้อย่างเงี้ยครับเออมันก็จะทำให้อาการเหล่านั้นน่ะลดน้อยลงได้
ค่ะ
แต่จริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะกับการที่เด็กคนหนึ่งจะสามารถจัดการกับความผิดหวังได้
ใช่ บางทีด้วยความที่ต้องดูด้วยว่าช่วงวัยไหน
อา เนาะเข้าใจครับ
ใช่ไหมคะคุณเซฟ อืม
จะบอกว่ายิ่งเด็กอะครับเขาจะใช้ชีวิตตามสัญชาตญาณเสียเยอะเช่นถ้าสมมุติเขารู้สึกโกรธรู้สึกหงุดหงิดมันจะรู้สึกอึดอัดอยู่ข้างในเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะต้องพยายามปล่อย energy ความอึดอัดออกเพื่อให้เขารู้สึกโอเคขึ้นอะปล่อย
อืม
ถ้าการปล่อยง่ายๆเลยก็คือการ action กรี๊ดลงไปดิ้นเขวี้ยงของใช้แรงเยอะๆอาพอเขาทำอย่างเงี้ยเดี๋ยวสักพักความรู้สึกที่มันแน่นๆมันจะดีขึ้น
อืม อืม
ในช่วงแรกอะครับถ้าเขาใช้ชีวิตตามสัญชาตญาณมันอาจจะออกมาเป็นพฤติกรรมแบบนี้ก่อนนะในช่วงแรก
อืมแล้วอย่างงี้เราจะมีวิธีการจัดการกับพฤติกรรมการเอาแต่ใจของลูกเรายังไงได้บ้างคะ
อืม จริงๆสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับคือพ่อแม่เนาะเด็กอะครับเขาจะเลียนแบบพฤติกรรมพ่อแม่แทบทั้งนั้นเลยเนาะเวลาเด็กจะแก้ปัญหาแน่นอนเขาก็จะดูว่าพ่อแม่เวลาเผชิญปัญหา
ค่ะ
พ่อแม่มีวิธีแก้ปัญหายังไง
ค่ะ
เออถ้าพ่อแม่ใช้อารมณ์ทุกครั้งที่มีปัญหาเข้ามาพ่อแม่กรี๊ดวีนแตกออกว่าคนว่าออกใช้คำหยาบๆเนาะด่าๆๆๆเด็กก็จะเลียนแบบว่าอ๋อโอเคนี่คือวิธีการแก้ปัญหาไงพอเวลาเขาจะเผชิญปัญหาเขาก็จะใช้วิธีแบบนี้แหละ
อืม
เนาะแล้วพ่อแม่บางคนก็จะรู้สึกว่าเนี่ยทำไมลูกเป็นอย่างงี้จังเลยเออส่วนใหญ่เขาก็จะเลียนแบบจากพ่อแม่เนี่ยแหละนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมี3วิธีแล้วกันเนาะเป็นที่เป็นวิธีที่ถูกต้องที่ทำให้เด็กสามารถจัดการกับความเอาแต่ใจของเด็กได้นะครับในแง่ที่ดีอะวิธีแรกคือ
อา วิธีแรกไงคะ
soft and firm ครับ อา
คืออะไรคะคุณเซฟ
soft and firm คือเหมือนเราต้องมั่นคงแต่เราต้องไม่รุนแรง ไม่ใช่ว่าพอเด็กทำผิดปั้งเราก็คือเข้าไปใส่เลยอันเนี้ยไม่ได้เด็กก็จะเลียนแบบพฤติกรรมนั้นเนาะสิ่งที่เราต้องทำก็คือถ้าสมมุติเด็กอยากได้ในสิ่งที่มันไม่ควรจะได้อย่างเงี้ยครับสิ่งที่พ่อแม่ต้องทำก็คือพ่อแม่ต้องปฏิเสธอย่างสุภาพ เนาะ
เช่น
จะบอกว่าอะเช่นใช้คำพูดที่น้ำเสียงก่อนเลยนะน้ำเสียงต้องนิ่งๆต้องไม่ใส่อารมณ์แล้วเป็นน้ำเสียงที่แบบอ๋อไม่ได้ไม่ได้ลูกอันนี้ไม่ได้เราตกลงกันแล้วเนาะสมมุติจะซื้อของเล่นเงี้ยลูกอยากได้ของเล่นเราตกลงกันไว้เดือนละชิ้นเราบอกเออตอนนี้ยังไม่ได้นะลูกเราจำได้ไหมเราตกลงกันไว้เนี่ยเดี๋ยวถ้าอยากได้อันเนี้ยอีก2อาทิตย์เดี๋ยวเรามาซื้อกัน
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ให้ต่อให้ลูกจะดิ้นจะร้องโวยวายเราก็ต้องไม่ปี๊ดนะครับ
ลูกดิ้นอยู่กลางห้างจะเอาจะเอาจะเอา เราตกลงกันแล้วลูก <chuckles> อย่างเงี้ย
<laughs> อะ ลูกดิ้นเพราะอะไรลูกทำอย่างนั้นเพราะอะไรถ้าสมมติลูกทำบ่อยแปลว่าวิธีนี้อาจจะใช้ได้ผล ทุกครั้งที่ดิ้นทุกครั้งที่กรีดร้องทุกครั้งที่โวยวายฉันได้ตลอด
อา
เพราะฉะนั้นวิธีนี้จะคงอยู่อย่างยาวนานและต่อเนื่องนะครับนะ
อืม ค่ะ
จะบอกว่าการปฏิเสธก่อนเลยเมื่อกี้ที่บอกไปมันจะต้องไม่ควรจะใช้คำรุนแรงเพราะว่าถ้าสมมติเราใช้คำรุนแรงกับลูกไปอะครับ เด็กจะกลัว
อืม
มันไม่จำเป็นต้องทำให้เด็กกลัวครับการที่เราฝึกให้เขาไม่เอาแต่ใจอะเราพยายามทำให้เขาเข้าใจ ว่าทำไมถึงไม่ได้ แต่ถ้าเราใช้คำรุนแรงมันคือการพยายามทำให้เขากลัว
อืม
มันผิด
อา
point นะครับ
ค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าเด็ก ลูกเราดิ้นอยู่กลางห้าง
อืม
จะเอาของเล่น
อะอันเนี้ยมันเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันเราอาจจะต้องดูว่าเราจะปล่อยหรือเราจะจับ
ค่ะ
เนาะวิธีจะคิดว่าเราจะปล่อยหรือจะจับมี2กรณีก็คือถ้าเด็กทำแล้วมันสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นทำลายข้าวของทำร้ายตัวเองอันเนี้ยเราต้องจับ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะแบบ ทำไม่ได้อาจจะพูดก่อนถ้าพูดแล้วไม่ฟังก็ล็อกเลย เอามาล็อกเลยแต่สิ่งที่ต้องทำก็คือเราก็ยังต้องหนักแน่นอยู่นะครับว่าไม่ได้ ถ้าเขาทำแบบนี้แล้วเขาได้ต่อให้เราล็อกเขาเราสุดท้ายเราซื้อให้อะเด็กก็จะรู้ว่าอ๋อวิธีนี้ใช้งานได้ไงเขาจะเก็บมันใช้เนาะแต่ถ้าสมมุติเด็กทำวิธีนี้แล้วมันไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครเช่นทำอยู่ในบ้าน
ค่ะ
เราก็ดิ้นๆๆๆๆๆไปไม่ได้ทำร้ายตัวเองไม่ได้ทำร้ายข้าวของ ปล่อยเลย
แต่ถ้าทำอยู่ที่ห้างอะคะ
ทำอยู่ที่ห้างคุณหมายว่าเดือดร้อนไหมทำอยู่ที่ห้าง
เดือดร้อน
เดือดร้อนคนอื่นถูกไหม
ใช่ค่ะ
รู้สึกว่าแบบเราเกรงใจคนอื่นเราอาจจะต้องล็อกเขาเลยครับแล้วก็ถ้าสมมุติเราอาจจะต้องตกลงกันว่าโอเคถ้าไปห้างนะถ้ามีพฤติกรรมแบบนี้เกิดขึ้นเราจะกลับบ้านทันที
ค่ะ อืม
สมมุติพูดงี้แล้วพอเขาทำปุ๊บล็อกปุ๊บกลับบ้านเลย
อืม
ถ้าสมมุติเราทำแบบเนี้ยทุกครั้งเด็กจะเรียนรู้ว่าทำไม่ได้
อืม
นะครับเนาะแต่อันเนี้ยผมรู้สึกว่ามันก็มีหลายคนบางคนก็ปล่อยเนาะแต่ผมรู้สึกว่าอาการปล่อยมันอาจจะสร้างความ <chuckles> รำคาญให้คนรอบข้างผมรู้สึกว่า
บางคนเลือกที่จะเดินหนีลูกแล้วเดี๋ยวลูกก็จะวิ่งตาม
ใช่บางคนก็เลือกใช้วิธีนั้นแต่ผมรู้สึกว่า ถ้ามันเป็นที่สาธารณะแล้วเรารู้สึกว่ามันสร้างความเดือดร้อนก็ล็อกแล้วกลับบ้านเลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อย ถ้าอยากฝึกเขาอย่างเงี้ยอาจจะฝึกในที่ที่มันเช่นอยู่ในบ้านหรืออยู่ในพื้นที่ของเราเนาะมันอาจจะช่วยได้แต่สิ่งที่ต้องทำก็คือเหมือนเราต้องไม่ตามเกมเขาไปอะครับอันนี้สำคัญมากเลยถ้าเราตามเกมเขาไปเมื่อไรเขาอันนั้นคือเขาก็พยายามฝึกควบคุมเราอยู่นะ
อืม ค่ะ
การที่เขาทำแบบนั้นน่ะถ้าเราควบคุมไปตามที่เขาต้องการเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าอ๋อเขาสามารถควบคุมเราได้
อืม
ต้องทำให้เขารู้ว่าเขาควบคุมเราไม่ได้
ค่ะ
นะครับอะข้อสุดท้ายสิ่งสำคัญก็คือ ทุกคนต้องทำเหมือนกันและทุกครั้ง
ค่ะ
ถ้าในบ้านที่มี คนอยู่เยอะๆหลายๆคนเนอะเช่นพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายอะ
ค่ะ อืม
ปัญหาใหญ่เลยก็คือทุกคนมีวิธีการเลี้ยงของตัวเอง
ค่ะ
พอทุกคนมีวิธีการเลี้ยงของตัวเองสิ่งที่เกิดขึ้นคือกฎจะไม่เป็นกฎครับ พอกฎไม่เป็นกฎแล้วเด็กจะรู้ว่าอ๋อโอเคถ้าอยากได้อันนี้ต้องไปหาคนนี้ถ้าอยากได้อันนี้ต้องไปหาคนนี้อ๋อคนนี้ดุเรื่องนี้ เด็กจะรู้ว่าทำยังไงแล้วกลายเป็นว่ากฎระเบียบจะไม่เป็นกฎอะครับความเอาแต่ใจจะยังอยู่เพราะเขารู้ว่าเขาใช้กับใครได้บ้าง
ค่ะ อืม
ใช้กับใครไม่ได้บ้างเพราะฉะนั้นข้อนี้ค่อนข้างสำคัญเลยถ้าสมมติมีบ้านที่มันอยู่กันเยอะๆอยู่กันหลายๆคนเนอะทุกคนต้องนั่งคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้และทำไปในทิศทางเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
พฤติกรรมแบบนี้ทำไม่ได้กับคนนี้ก็ต้องทำไม่ได้กับทุกคน ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้กับคนนี้แค่คนเดียวอย่างเงี้ยครับแต่เข้าใจนะเป็นสิ่งที่อาจจะคุยกันยากเพราะผมรู้สึกว่าในบ้านมักจะมีคนหลายเจนนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
มีเจนที่เป็นปู่ย่าตายายเขาก็จะมีวิธีการเลี้ยงของเขาเนอะเจนที่เป็นเจนต่อมาลูกหลานพ่อแม่ก็จะเป็นอีกเจนหนึ่งบางทีมีพี่น้องแยกออกมาอีกอย่างเงี้ยครับมันก็ทำให้วิธีการเลี้ยงต่างกันไปอีกอย่างเงี้ยครับอาจจะต้องคุยกัน ถ้าคุยกันได้ตกลงกันได้ก็จะเป็นผลที่ต่อเด็ก
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะอยากให้คุณเซฟนะคะช่วยฝากอะไรกับคุณผู้ชมที่กำลังเจอเรื่องราวลักษณะนี้หน่อยค่ะ
ครับจะบอกว่าในครอบครัวเนอะอาจจะต้องตกลงกันให้มีกฎระเบียบที่ไปในทิศทางเดียวกันนะครับเพื่อให้เด็กเกิดความเข้าใจแล้วก็ไม่เกิดความสับสนในเรื่องของกฎระเบียบต่างๆในบ้านเนอะแล้วมันจะช่วยทำให้เราสามารถฝึกเด็กอะครับไปในทิศทางที่ดีและทิศทางเดียวกันได้ครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับวิธีการเลี้ยงลูกอย่างไรให้เป็นเด็กที่มีความอดทนและไม่เอาแต่ใจ การสอนลูกให้มีความอดทนและไม่เอาแต่ใจคุณพ่อคุณแม่จะต้องค่อยๆสอนลูกค่อยๆเป็นค่อยๆไปโดยใช้ความอดทนของคุณพ่อคุณแม่เป็นพื้นฐานค่อยๆบอกเขาว่าสิ่งไหนทำได้สิ่งไหนทำไม่ได้และคุณพ่อคุณแม่ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกด้วยนะคะ ช่วงหน้าเรามีคำถามที่คุณผู้ชมอาจจะกำลังเจออยู่ คุณผู้ชมมีคำตอบแล้วหรือยังคะมาหาคำตอบที่ถูกต้องและเหมาะสมไปพร้อมกันกับช่วง Q&A ถามมาตอบไปค่ะ Q&A ถามมาตอบไปถามมาตอบไปวันนี้นะคะมีคำถามที่อาจจะเกิดขึ้นกับครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งก็ได้ค่ะ คุณเซฟคะ มีครอบครัวหนึ่งถามมาว่าถ้าคุณแม่กำลังทำกับข้าวอยู่หั่นหมูอยู่เลย แล้วลูกเดินมาบอกว่าคุณแม่คะหนูอยากเล่นมีดบ้างอยากหั่นหมูบ้าง
อานะครับจริงๆเด็กหลายๆบ้านน่าจะเป็นเพราะว่าเด็กส่วนใหญ่เขาจะพยายามเลียนแบบพฤติกรรมพ่อแม่
ค่ะ
เขาไม่รู้หรอกว่าทำอะไรเขาแค่รู้สึกว่าอ๋อเห็นทำอยากลองทำบ้างแค่นั้นเองเนาะ
ค่ะ
แต่อุปกรณ์ในบ้านมันจะมีอุปกรณ์ที่เขาสามารถใช้ได้และใช้ไม่ได้เนาะ
ค่ะ
มีดเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องห้ามเลยไม่มีข้อแม้
อืม ค ค่ะ
ไม่มีข้อแม้ว่าให้เขาสามารถใช้ได้ในกรณีไหนอะเพราะมันอันตรายมากๆเด็กไม่สามารถควบคุมตัวเองได้คดีขนาดนั้นนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติลูกมาถามให้พูด fact ไปเลยแต่อาจจะไม่ได้พูดในเชิงที่แบบว่าทำให้มันดูน่ากลัวแล้วเด็กดูแบบกลัวมีดไปเลยอะไรเงี้ยอธิบายให้เขาเข้าใจว่ามีดมันมีมุมที่มันคมเนาะดูสิมันสามารถหั่นอันนี้ได้ด้วยเดี๋ยวถ้าสมมุติลูกถือไม่ไหวหรือพลาดอย่างเงี้ยอาจจะไปโดนทำให้เป็นแผลหรือทำให้เลือดออกได้นะ
อืม อืม
พ่อแม่ไม่อยากให้ลูกเจ็บนะเดี๋ยวพอถึงเวลาแล้วเดี๋ยวพ่อแม่จะสอนเออณตอนนี้ยังทำไม่ได้นะ
อืม อืม
หรือถ้าเขามีของเล่นที่มันเป็นมีดพลาสติกของเขาอะเออเราบอกว่าอะเอาของหนูมาทำด้วยกันสิอย่างเงี้ยเราก็ทำกับข้าวของเราเขาก็ทำของเขาอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อแต่ไม่ใช่ว่าห้ามเล่นมีดนะ เดี๋ยวเผลอพลั้งไปแทงไส้ทะลัก
<chuckles> อันเนี้ยไม่ได้
<chuckles> ไม่ได้นะคะ
กลายเป็นว่าเดี๋ยวเด็กกลัวมีดเด็กตกใจเด็กแบบมีปมกับมีด
ไม่ได้ อืม
กลายเป็นโตมาเป็นโรคกลัวมีดอันนี้ต้องมารักษากันอีกรอบหนึ่งนะครับไม่ได้ๆ
อา ไม่ได้นะคะ ค่ะคุณเซฟคะคำถามที่2ค่ะ
อืม
ในขณะที่เราอาจจะกำลังทำอะไรอยู่
อืม
ไม่ทันได้ฟังที่ลูกพูด
อืม
ลูกก็จะพูดขึ้นมาว่าแม่ฟังหนูหน่อยแม่ฟังหนูหน่อย
อืม
แบบนี้คือจะสร้างแผลอะไรในใจเขาไหมคะ
จริงๆถ้าสมมุติลองฟังเนาะกว่าที่ลูกจะพูดคำว่าแม่ฟังหนูหน่อยอะลูกอาจจะเรียกแม่มาหลายครั้งแล้วเช่นแม่แม่แม่แล้วแม่ก็ไม่ฟังแม่แม่แม่แล้วก็ไม่ฟังจนเขาต้องแบบแม่แม่ฟังหนูหน่อยมันอาจจะเป็นสัญญาณว่าแบบว่าเฮ้ยเราไม่ได้ฟังเขาเนาะจริงๆถามว่าวัยเด็กอะครับเป็นวัยที่เขาต้องการการฟังจริงๆนะต้องการการมองเห็นอะครับต้องการการรับรู้ว่าฉันมีตัวตนและฉันสำคัญและฉันเป็นที่รักเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จริงๆถ้าเราพลาดจะบอกว่ามันคงมีจังหวะที่เราพลาดเนาะเพราะว่า คนเป็นพ่อเป็นแม่อะครับเราไม่ได้มีชีวิตแค่มิติลูกมิติเดียวอะเรามีทั้งงานมีทั้งครอบครัวที่เป็นคนอื่นอีกเราต้องดูแลหลาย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 อย่างหลายคนหลายแบบเพราะฉะนั้นบางทีเราอาจจะพลาดได้ที่ไม่ได้สนใจเขาจริงๆถ้าสมมุติเขาพูดคำนี้แล้วเรารู้สึกตัวขึ้นมาจริงๆเราหันไป
อืม
พูดกับเขาตรงๆได้เลยนะแบบหันไปมองหน้าจับอุ๊ยแม่ขอโทษเออพอดีว่าเมื่อกี้แม่กำลังติดทำอันนี้อยู่นะอะแม่พร้อมแล้วอามีอะไรนะเดี๋ยวเรามาคุยกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยเราขอโทษลูกได้นะถ้าเรารู้สึกว่าเราทำสิ่งที่เราทำมันแบบมันคือการละเลยเขาอย่างเงี้ยครับ ทำให้เขารู้ว่าเออเราสำคัญแล้วเราพร้อมที่จะรับฟังเขาจริงๆเพราะว่าบางทีการที่เราไม่ได้รับฟังเขาอะครับมันอาจจะทำให้เขาตีความไปว่าตัวเขาไม่มีความสำคัญหรือไม่ได้มีคุณค่าขนาดนั้นแม่ไม่ได้
อืม อืม
รักเขาขนาดนั้นก็ได้ยิ่งในช่วงวัยเด็กอะมันจะตีความได้แบบตีความตรงมากบางทีตรงเขาไม่สามารถคิดได้เช่นเขาไม่สามารถคิดได้ว่าแม่กำลังทำงานอยู่นะเพื่อเอาเงินอันเนี้ยมาเลี้ยงเราคิดไม่ได้เขาจะคิดแค่ว่าอ๋อถ้าแม่อยู่กับเขาก็คือแม่รักเขาถ้าแม่ให้เวลาเขาก็คือแม่รักเขาเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม อืม
เวลาจึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเด็กเด็กยิ่งเล็กยิ่งสำคัญนะครับอืม
อืมคำถามข้อที่3ค่ะถ้าลูกบอกว่า คุณแม่คะคุณแม่ครับผมอยากลองเปิดฝาขวดน้ำเองครับ
อืม อาถ้าสมมุติลูกพูดคำเนี้ยมาผมรู้สึกว่าคุณพ่อคุณแม่จะตัดสินแล้วแหละว่า
อืม
ลูกน่าจะทำได้หรือทำไม่ได้ เออใช่ไหมบางทีเราเช็กผ่านจากช่วงวัยได้อะ
อืม ค่ะ
พ่อแม่บางคนอาจจะรู้สึกว่าโอ๊ยทำไม่ได้หรอกไม่ต้องทำหรอกขี้เกียจ
บางทีกลัวหก
กลัวหกกลัวนู่นกลัวนี่เต็มไปหมดใช่ไหมครับจริงๆก็เลยมันเป็นการตัดสินเนาะทำให้เขาไม่ได้ลองจริงๆผมรู้สึกว่า
ค่ะ
เด็กอะถ้าอยากทำอะไรแล้วมันดูไม่ได้เป็นอันตรายต่อเขาหรืออุปกรณ์ชิ้นนั้นไม่เป็นอันตรายพ่อแม่ควรจะเปิดโอกาสให้เขาทำแม้ว่าเราจะรู้สึกว่าเขาอาจจะทำไม่ได้เนาะ
อืม ค่ะ
สิ่งสำคัญก็คือเราอาจจะอยู่ใกล้ๆเขาคอยให้กำลังใจเขาเนาะอันนี้สำคัญมากเลยถ้าเขาบอกอ๋ออยากเปิดฝาขวดน้ำจังเลยแต่เรารู้สึกว่าเขาทำไม่ได้หรอกเงี้ยในใจแต่เรารู้สึกว่าเออลองดูสิมันไม่ใช่มีดไม่ใช่อะไรที่มันลองไปแล้วมันจะสามารถเกิดอันตรายหนักๆได้ครับก็ให้เขาลองทำ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเขาเปิดไม่ได้จริงๆอะเราพักๆแล้วเริ่มเปิดไม่ได้แล้วเราอาจจะบอกเขาว่าต้องการให้ช่วยไหมถ้าต้องการให้ช่วยบอกนะอย่างเงี้ยเหมือนแบบให้เขารู้ว่าเราอยู่ตรงนี้นะเราอยู่ช่วยเขาแล้วถ้าสุดท้ายเขาเปิดมันไม่ได้จริงๆเงี้ยครับเราก็จะต้องไม่ไปบอกว่าเห็นไหมบอกแล้วตั้งแต่แรกเราไม่ให้เปิดเนี่ยเปิดก็เปิดไม่ได้อย่างเงี้ยอ้าวกลายเป็นว่าไป
อืม ค่ะ อืม
ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่มีความสามารถขึ้นมาอีก
ซ้ำเติมเขา
ซ้ำเติมใช่แล้วพอเขาทำไม่ได้ครับเราอาจจะบอกว่า
อืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาลองกันใหม่นะ
อืม
นะครับหรือเราอาจจะทำให้เขาดูก่อนก็ได้เช่นอะวิธีทำก็คือจับตรงนี้นะจับตรงนี้แล้วลองออกแรงบิด อย่างงี้นะค่อยๆบิดนะต้องบีบตรงนี้แน่นๆนะไม่งั้นมันจะไม่ออกเพราะตรงนี้มันแน่นมากเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
จริงๆเราจะพอประเมินเด็กได้แหละว่าเขาทำได้ทำไม่ได้เพราะว่าจริงๆมันคือกล้ามเนื้อมัดเล็กเนาะที่ตรงมือเขาอะครับก็มันต้องใช้เวลาในการพัฒนาครับหลายอันกว่าที่เขาจะเปิดขวดน้ำได้เพราะมันเป็น
อืม
skill ที่แบบ ต้องใช้แรงเยอะ
ค่ะ
บางทีมันไม่ใช่แค่กล้ามเนื้อแข็งแรงมันต้องมีแรงที่เขาสามารถบิดได้ด้วยอะเพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่อาจจะเราอาจจะเห็นว่ามันยากสำหรับเด็กแต่ถ้าเขาอยากลองลองเปิดโอกาสให้เขาลองครับสิ่งสำคัญคือ
อืม
support และไม่ซ้ำเติม
อืมอันนี้คือหัวใจหลักเลย
เขาเวลาเขาทำไม่ได้ ใช่ครับ
ค่ะคำถามข้อที่4ค่ะคุณเซฟถ้าเราขัดใจเขาแล้วเขามีพฤติกรรมทำร้ายตัวเองเช่นเอาหัวโขกหรือว่าตีตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อา อ๋อ
เราจะมีวิธีการจัดการกับพฤติกรรมนี้ของลูกยังไงดีคะ
โอ้โฮน่าจะเป็นปัญหาที่พ่อแม่หลายๆคนหนักใจเนาะเออมันคือการทำร้ายตัวเองอะครับคือพ่อแม่ทุกคนรักลูกแหละการที่เห็นว่าลูกเจ็บอะมันคงมีความรู้สึกเจ็บปวดแทนลูกไปด้วยอะนะครับนะ
ค่ะ อา ค่ะ
พ่อแม่หลายคนก็ไม่รู้จะทำยังไงมันเป็นปัญหาที่ดูหนักหน่วงเหมือนกันเนาะเราไม่อยากให้เขาตีหรอกแต่เราก็ไม่รู้จะทำยังไงจริงๆถ้าสมมุติเราเจอเด็กทำแบบเนี้ยนะครับสิ่งสำคัญก็คือเราต้องหยุดพฤติกรรมก่อนเลย
อืม
เพราะไม่งั้นถ้าเขาทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วเราปล่อยให้เขาทำไปแล้วเราจะพูดทุกครั้งที่เราพูดเขาก็ยังทำอยู่เงี้ยเขาก็จะเรียนรู้ไปว่าใช้วิธีการเนี้ยทุกครั้งเมื่อเขาโกรธ
หยุดโดยยังไงคะเข้าไปล็อกเหมือนที่คุณเซฟบอก
อาใช่ครับสิ่งที่ต้องหยุดสิ่งที่ต้องทำก็คือเข้าไปล็อกเลยครับพูดก่อน ทำไม่ได้ลูกเนี่ยถ้าเขายังทำอยู่ล็อกเลยทำไงก็ได้พฤติกรรมเนี้ยมันเกิดขึ้นในเวลาที่สั้นที่สุดและน้อยที่สุด
ถึงแม้ลูกเราจะดิ้นแค่ไหนก็ตาม
น่าจะดิ้นครับบอกเลย <laughs> ว่าน่าจะดิ้นนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณแม่ทำไม่ไหวให้คุณพ่อทำนะเราต้องดูคนที่สามารถสู้แรงลูกไหวด้วยเนอะล็อกไว้แน่นอนเขาดิ้นอยู่แล้วเพราะว่ามันเขาทำอ่ะเขาจะทำสิ่งนั้นนะแล้วเราไม่ให้เขาทำอ่ะสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ต้องทำก็คือต้องล็อกด้วยความรู้สึกปกตินะค่ะไม่ใช่ล็อกเพราะโกรธทำไมทำอย่างนี้อย่างเงี้ยไม่ได้ต้องล็อกแล้วก็แบบทำไม่ได้ลูกเสียงต้องคามในขณะที่เราอาจจะออกแรงมากแล้ว
อืม
<laughs> เราจะไม่ไหวแล้ว เราต้องไม่ให้ลูกรู้ว่าเรามีความรู้สึกนั้นนะแล้วบอกทำไม่ได้ลูกทำไม่ได้ลูกอย่างเงี้ยทำไปเรื่อยๆเนอะแต่ถ้าสมมติลูกทำในบริเวณไหนเช่นลูกทำที่อยู่ที่พื้นอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
อุ้มขึ้นมาจากพื้นเลยแล้วขึ้นมานั่งบนโซฟาหรืออะไรก็ได้ครับเหมือนเอาออกจากสถานที่นั้นก่อนแล้วทุกๆครั้งที่ลูกทำเราต้องล็อกทุกครั้งนะไม่ใช่ว่าบางครั้งล็อกบางครั้งไม่ล็อกเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือเราต้องคุยกับคนในบ้านให้เหมือนกัน
ค่ะ อาค่ะ
ไม่งั้นพฤติกรรมเนี้ยมันจะยังอยู่ พอเขารู้สึกว่าพอเขาโขกหัวทีไรปุ๊บทุกคนแบบ action กับเขาทุกทีเลยยอมเขาทุกทีเลยอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมติเขาทำล็อกเขาไว้เลยเนอะล็อกเขาไว้ก่อนต่อให้เขาจะดิ้นเราก็ต้องสู้นะครับเนอะสู้สู้คือทำใจให้นิ่งๆ
อืม ล็อกแล้วพูดด้วยน้ำเสียง monotone
ใช่เพราะ
แล้วต้องไป
ปกติ
กักบริเวณไหมคะ
ไม่จำเป็นนะครับแค่ทำให้เขารู้ว่าเขาทำไม่ได้เฉยๆแค่บอก
อืม
รออยู่กับเขาจนกว่าเขาจะ calm จนกว่าเขาจะสงบลงนะ
ค่ะ
ทำแบบนี้ทุกๆครั้งนะทำไปใน pattern เดียวกันทุกๆคนเดี๋ยวพอสักพักเขาจะเรียนรู้ว่าทำสิ่งนี้ไม่ได้
ค่ะ
พอทุกครั้งที่เขาทำเดี๋ยวสักพักพ่อแม่มาถึงตัวเขาแล้ว เขาก็จะเรียนรู้ว่าต่อให้เขาทำเดี๋ยวเขาก็ต้องหยุดทำอยู่ดีอะมันเป็นพฤติกรรมที่มันไม่มีประโยชน์อะครับเด็กจะเรียนรู้นะว่าพฤติกรรมไหนมีประโยชน์แล้วเขาสามารถทำอะไรได้โดยปกติแล้วอะครับเด็กจะพยายามทดสอบขอบเขตของผู้ปกครองอยู่แล้วนะครับนะยิ่งเป็นคนในบ้านยิ่งโดนเยอะเขาจะทดสอบว่ากฎระเบียบที่สร้างขึ้นมามันศักดิ์สิทธิ์จริงหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันเชื่อถือได้จริงหรือเปล่าถ้าเป็นบ้านที่ พูดเฉยๆอะแต่พอทำก็ไม่เห็นโดนลงโทษหรือไม่โดนอะไรเลยเขาก็จะเรียนรู้ได้ว่าอ๋อคำพูดของคุณพ่อคุณแม่ไม่ศักดิ์สิทธิ์ <chuckles> ไม่ได้เป็นจริงๆแค่พูดเฉยๆแค่บ่นเฉยๆเนอะเพราะฉะนั้นสำคัญเหมือนกันที่คุณพ่อคุณแม่ต้องมั่นคงกับสิ่งที่สื่อสารออกไปอะครับแล้วก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้
ค่ะ อืม ค่ะ การที่ลูกมีพฤติกรรมเอาแต่ใจและไม่มีความอดทนส่วนใหญ่เกิดจากการเลี้ยงดูที่ผิดวิธีและพฤติกรรมการเลี้ยงดูของคุณพ่อคุณแม่ที่เอาใจคุณลูกมากเกินไปนะคะ สิ่งที่คุณลูกต้องการมากที่สุดคือความรักความเอาใจใส่ ไม่ใช่ของเล่นนะคะ เพราะพัฒนาการที่ดีเริ่มต้นที่ครอบครัวและนี่คือรายการ Family Center คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ www.etvthai.tv วันนี้เราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ